เริ่มเหรอ
เริ่ม
มึงบ่ต้องหัก
ไล่สาระมื้อนี้เขาจะมาอยู่กับเกม แบกำเนาะแบกำไพ่ไพ่แบอีกฟากกำแม่นเขาจะฟาดลง จังซี่ถ้าไพ่เซียนนะเขาจะเล่นกันประมาณห้าหอบแล้วเปลี่ยนสาธิตอีกเทื่อนึงเอามึงออกมึงบักนี้ออกอันออกแบ
จับขันกันเลย
มึงออกมิตัด
มึงออกกำไปดิมันออกกลับ
เอา
บอแมน
แล้ว
เอาเล่นกลับแล้วป่ะ
มันออกกลับแล้ว
บอ ปกติละ
บอกมันออกมามันออกกลับแล้ว
กูเป็นพิธีกรให้กูสาธิต
ไอ้สัตว์ต้องเปลี่ยน
นี่เป็นการสาธิตนะทุกคน
ตัวโดนเข้ามาอยู่
แล้วเขาจะใช้อันนี้ตีตีจะเป็นเหลี่ยมนี้เนาะตีลงปั้งสิอ่าเข้าใจกันแล้วเนาะทุกคน
สาธิตอีกห้าเทื่อ
<laughs>
เที่ยวแล้วกูบอก
ห้าหอบต่อคนเนาะห้าหอบแล้วก็จะเปลี่ยนกันห้าหอบเปลี่ยนห้าหอบเปลี่ยนประมาณเดี๋ยวนับเด้อหนึ่งสองสามเอ๊ <laughs> อ่ะหนึ่งสองสามเอ๊
แปลกๆว่ะ
หนึ่งสองสามเอ๊
มันแปลกแล้วว่ะ
อ่าพอแล้ว
แปลกๆว่ะเฮ้ย แปลกๆว่ะ
โอ้ ไม่พูด
หนึ่งสองสามเอ๊
แปลกๆอ่ะกูแปลกไอ้เหี้ยไม่แปลกๆว่ะ ก็ไอ้เดี๋ยวอย่างวะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอ๊
มึงถามพัดโอ้พัดเลยมัน
เนี่ยวันนี้มึงหาคนเดียวอะ
เฮ้ยอย่างกับมัน
และจบเกมแรกแล้วเนาะเดี๋ยวเกมที่สองเนาะเขาจะเปลี่ยนกันคนตีเนาะมามามา
ยังยัง เล่นแล้วเหรอ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนนี้ให้ครับ
กูรู้สึกว่ากูปลาชุบเสียแต่สามห้องกูตีเจ็ดเตือ
มึงถามมันอ้วน